มาดูอีกเรื่องนึงเรื่องของกินกันบ้างทุเรียนจีนเออขอไปครับทุเรียนไทยไปจีนเป็นเช่นไร
ค่ะ รัฐบาลพร้อมส่งเสริมออกทุเรียนไทยไปจีน หลังราคาทุเรียนส่งออกสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ รัฐบาลสนับสนุนการส่งออกทุเรียนทำให้ยอดการขายส่งออกทุเรียนไทยขยายตัวต่อเนื่อง จนปัจจุบันทุเรียนเกรดส่งออกราคาเฉลี่ยกิโลละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท พร้อมเดินหน้าสู่เป้าหมายในการส่งออกให้ได้ หนึ่งแสนสามหมื่นล้านบาท โดยเป็นผลผลิตจากตะวันออกของไทย ที่ออกสู่ตลาดแล้วกว่าร้อยละ ห้าสิบ โดยเฉพาะทุเรียนพันธุ์ชะนี และพันธุ์ก้านยาว ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมใช้มาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ควบคู่กับควบคู่กับการผลักดันการส่งออกสินค้าทางบก เพื่อกระจายผลผลิตออกสู่ตลาด เพิ่มโอกาสและรายได้ให้กับเกษตรกร ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ระบุถึงสถานการณ์ผลผลิตทุเรียนในภาคตะวันออกที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยทุเรียนเกรดส่งออกราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ทุเรียนเกรดตกไซส์ส่งออกราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม และทุเรียนตกไซส์ราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ในขณะที่เราส่งออกไปจีนนะครับที่ถือว่าเป็นตลาดที่ได้รับความนิยมที่สุดนะครับล่าสุดพบว่าราคาเฉลี่ยของทุเรียนไทยในตลาดค้าส่งผักและผลไม้เจียงหนานนครกวางโจวในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนนะครับข้อมูลจากฝ่ายเกษตรประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครกวางโจวมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดแปดสาม หยวนต่อกิโลกรัมซึ่งเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ เก้าจุดสามสาม เมื่อเทียบกับไตรมาสในปี หกหก ซึ่งเดิมมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสามสอง หยวนต่อกิโลกรัมนั่น